แหล่งเรียนรู้ ชุมชนเข้มแข็งสภาสันติสุข ตำบลลำพะยา วิทยากรประจำแหล่งเรียนรู้ นายธัญญาแก้วเจริญ ประธานสภาสันติสุข นายพิสารบุญแก้ว คณะทำงาน ข้อมูลทั่วไปและประวัติความเป็นมาของแหล่งเรียนรู้ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด เกิดสถานการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ คือยะลา ปัตตานี นราธิวาส รวมถึงสี่อำเภอของจังหวัดสงขลา ทำให้มีผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์ดังกล่าว โดยเฉพาะสถาบันครอบครัวที่ต้องสูญเสียผู้นำครอบครัว ทำให้เกิดผลกระทบต่อสถาบันครอบครัวเป็นอย่างมาก สภาสันติสุขเป็นนโยบายของรัฐบาลที่นำเข้ามาแก้ไขปัญหาของพี่น้องประชาชนใน สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้ และสี่อำเภอของจังหวัดสงขลา ที่ประสบกับปัญหาเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่ โดยมีกอรมนภาคสี่ส่วนหน้า เป็นหน่วยงานที่ออกคำสั่งแต่งตั้ง ประกอบด้วย ห้า ภาคส่วน คือ หนึ่ง ผู้ปกครองท้องที่ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน สอง ผู้ปกครองท้องถิ่น นายกอบต ประธานสภา และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล สาม ผู้นำศาสนา โต๊ะอิหม่าม สี่ ส่วนราชการที่ปฏิบัติหน้าที่ในตำบลนั้นๆ ผู้อำนวยการโรงเรียน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ปลัดตำบล เกษตรตำบล และ ห้า เครือข่ายภาคประชาสังคม กลุ่มสตรี กลุ่มเด็กและเยาวชน ซึ่งคณะทำงานในแต่ละพื้นที่ จะมีเจ้าหน้าที่ปกครองและเจ้าหน้าที่ทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ในตำบลที่รับผิดชอบ เพื่อประสานงานดำเนินงานขับเคลื่อนไปพร้อมๆกัน และตำบลลำพะยาเป็นอีกตำบลหนึ่งที่มีคณะกรรมการตามคำสั่งอำเภอเมืองยะลา เพื่อให้เกิดการบูรณาการแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สภาสันติสุขตำบลลำพะยาได้รับงบประมาณจากสอบต.ด้วยการเสนอโครงการเป็นเงิน หนึ่งล้านบาท เพื่อนำมาใช้พัฒนาตำบล ทางสภาสันติสุขตำบลลำพะยาจึงได้แบ่งเงินออกเป็นสองส่วน ส่วนที่หนึ่ง นำมาแก้ไขปัญหาโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนาโควิด สิบเก้า เป็นเงิน สี่แสน บาท จัดหาเครื่องมือทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลลำพะยา และใช้ในการช่วยกลุ่มเปราะบางและผู้สูงอายุ ได้ดำเนินการแจกจ่ายก้อนเห็ดให้กับกลุ่มดังกล่าวจำนวน สามสิบสอง ก้อน รวม สามร้อยยี่สิบสี่ ราย ทั้งตำบล เป็นการสร้างความมั่นคงทางอาหารในช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ลดรายจ่าย สร้างรายได้ภายในครัวเรือน ในส่วนที่สอง งบประมาณ หกแสน บาท ได้ลงความเห็นในการพัฒนาตำบล ฝึกทบทวนชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน จัดซื้ออุปกรณ์จุดตรวจ จุดเฝ้าระวัง เพื่อเป็นการส่งเสริมกิจกรรมตำบลปลอดเหตุ สร้างความเข้มแข็งให้กับชุดรักษาความปลอดภัย ซึ่งเป็นประชาชนผู้ที่เสียสละเข้ามาช่วยงานของทางราชการ เพื่อให้เกิดความสงบสุขในตำบล จากการดำเนินงานดังกล่าว ส่งผลให้สังคมเกิดความเข้มแข็ง เกิดการบูรณาการแก้ไขปัญหาความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ มีการขับเคลื่อนโครงการ กิจกรรม หรืองานต่างๆร่วมกัน โดยผ่านคณะกรรมการสภาสันติสุข ปัจจัยความสำเร็จ เกิดการมีส่วนร่วมของ ห้า ภาคส่วน คือ หนึ่ง ผู้ปกครองท้องที่ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน สอง ผู้ปกครองท้องถิ่น นายกอบต ประธานสภา และสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนตำบล สาม ผู้นำศาสนาโต๊ะอิหม่าม สี่ ส่วนราชการที่ปฏิบัติหน้าที่ในตำบลนั้นๆ ผู้อำนวยการโรงเรียน ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ปลัดตำบล เกษตรตำบล และ ห้า เครือข่ายภาคประชาสังคมกลุ่มสตรี กลุ่มเด็กและเยาวชน